เปิดคำพูด มดดำ ปมดิวชาวเน็ตเดือดเลิกติดตามทำแบบนี้ไม่น่ารัก จากประเด็นนี้มดดำกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่วานนี้ 16 มิถุนายน 64 ว่า ตามโรงแรมมีสิทธิ์แต่ชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องด้วย แสดงว่าทั้งหมดดิวทำหนังสือเสร็จหมดแล้ว มันไม่ผิดแต่มันผิดที่อารมณ์ของคนแล้วถ้าดิวไม่ไปเซี๊ยะเขาในไอจีว่าไอจีส่วนตัวมันคงไม่มีข่าวนี้หรอก ต้องขอโทษคนอยุธยาจบเอาอะไรไปผิดกับมันเพราะเขาอนุญาตแล้วแต่ไปดูว่าเกิน 200 นัดหรือเปล่า เพราะนายอำเภอก็บอกแล้วว่าเขาขออนุญาตแล้ว หนุ่ม กรรชัย เสริมว่า สุดท้ายอยู่ที่ความเหมาะสมว่าเหมาะสมที่จะทำหรือเปล่า อย่างไรก็ตามอยากให้นายอำเภอออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะ เพราะเรื่องนี้สังคมก็อยากรู้ ซึ่งอย่างเทศกาลหรืองานประจำปีชาวบ้านเขาจะรู้ แต่อันนี้ชาวบ้านเขาไม่รู้